Secret the Series รักลับที่ผลิบาน บทประพันธ์โดย สวิชญา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช 2558 ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใด หรือทั้งหมดเพื่อสร้างฐานข้อมูล และเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต ตอนที่ 3 ตัวต้นเรื่องที่ทิ้งความสงสัยไว้ให้กับผลิขวัญกลับไปแล้ว มิวกระเซ้าเย้าแหย่เรื่องที่หล่อนเป็นแฟนกับสิทธี แม้ผลิขวัญปฏิเสธ แต่ฝ่ายนั้นไม่เชื่อ แหม ไม่ต้องเขินหรอกจ้า อยู่บ้านเดียวกันขนาดนี้ยังจะไม่ใช่แฟนอีกเนาะ <laughs> มิวกระชับแว่นแล้วหัวเราะจนเสียจริต แต่พี่สินี่ไม่เคยเปลี่ยนเลยจริงๆ ผลิขวัญขมวดคิ้ว อยู่ๆก็ใคร่รู้ขึ้นมา ก็สเปคพี่สิน่ะ จะมีอย่างหนึ่งที่พิเศษ มิวขยับเข้าใกล้ ทำหน้าทำตากรุ้มกริ่ม มองจ้องที่ใบหน้าสวยของผลิขวัญ ก่อนเลื่อนสายตาต่ำลงมา หล่อนเองก็มองตาม ตากลมแสดงออกว่าไม่เข้าใจ จนกระทั่งมิวเฉลย ตาผลิขวัญถึงกับเบิกกว้าง นมใหญ่ ผลิขวัญรู้ตัวว่ายามนี้อารมณ์ไม่มั่นคง ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเท่าไหร่ หยิบจับอะไรก็พลอยร่วงหล่นจนสิทธีสังเกตได้ ไม่สบายหรือเปล่า ทำไมหน้าซีดแบบนั้น ฝ่ามืออุ่นแนบยังหน้าผากสวย เพียงสัมผัสแผ่วเบา ก็ทำให้ร่างเล็กสะดุ้ง สิทธีตกใจชักมือออก ตาคมกว่าสายตามองคนท้องด้วยความสงสัย ผลิขวัญดูแปลกไปตั้งแต่มิวกลับ หรือหล่อนจะเครียดเรื่องงาน ค่าจ้าง หรือเวลาทำงาน ถ้าหล่อนไม่โอเคเรื่องทำงานก็คุยกับมิวตรงๆได้นะ เยนั่นเป็นหัวหน้าหล่อน สิทธีคิดไปถึงเรื่องงาน แต่ผลิขวัญส่ายหน้าและบอกไม่เป็นไร ปวดหัวหรือเปล่า อาทิตย์ก่อนตอนที่ไปหาหมอเห็นหล่อนบ่นว่าปวดหัวไม่หยุด ผลิขวัญส่ายหน้าอีกรอบ หล่อนก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไร ตั้งแต่รู้ว่าคนตรงหน้าชอบผู้หญิง ก็รู้สึกตัวร้อนวูบวาบ มีครั้งหนึ่งที่ผลิขวัญเผลอสบตาสิทธีเข้า รายนั้นส่งสายตาร้อนแรงมาให้ ถึงจะเพียงเสี้ยววินาที แต่หล่อนก็รับรู้ ครั้งนั้น หล่อนยังบอกตัวเองว่าคิดมากไป สายตาแบบนั้นมีแต่คนรักมองกันเท่านั้นแหละ สายตาที่จ้องจะกินหนัก วันนี้ทั้งวัน ผลิขวัญจึงเลี่ยงจะเจอสิทธีและโชคดีที่ฝ่ายนั้นดูเหมือนจะงานยุ่งพอดีตกเย็นผลิขวัญก็จูงเจ้าลักกี้ไปเดินเล่นรอบบ้านและรดน้ำต้นไม้ด้วยหล่อนทำแบบนี้จนเป็นกิจวัตรประจำวัน ผลิขวัญลากสายยางแล้วบรรจงรดน้ำต้นไม้ทุกต้นอย่างมีความสุขกลิ่นหอมของดอกลีลาวดีและต้นไม้อื่นๆยิ่งทำให้หล่อนผ่อนคลาย และเพราะไม่ทันระวังร่างเล็กจึงเหยียบน้ำที่เจิ่งนองอยู่บนพื้นผลิขวัญร้องกรีดกำลังจะหงายหลังลงกับพื้นหล่อนหลับตาแน่นกุมท้องไว้แต่จังหวะที่คิดว่าคงจะล้มก้นจ้ำเบ้ากลับมีคนตัวสูงคว้าตัวหล่อนไว้ได้ เป็นอะไรไหม สิทธีร้องถามด้วยความห่วงใยผลิขวัญส่ายหน้าพยายามเรียกขวัญที่กำลังกระเจิงให้กลับมา ไม่ต้องรดแล้วต้นไม้เดี๋ยวฉันทำเองเข้าบ้านเถอะ โชคดีที่สิทธีเดินออกจากบ้านเพื่อหาที่สูบบุหรี่ หญิงสาวมองร่างเล็กไม่วางตาจึงเห็นทุกอากับกิริยาของหล่อนพอผลิขวัญก้าวพลาดสิทธีก็พุ่งเข้าไปได้ทันท่วงทีไม่อยากจะคิดว่าหากเธอคว้าร่างเล็กไว้ไม่ทันจะเป็นเช่นไร ผลีขวัญนั่งเงียบที่โซฟาโดยมีเจ้าลักกี้เอาคางเกยบนตักมันมองเจ้านายทั้งสองสลับไปมา โอเคไหม ผลีขวัญพยักหน้าแล้วถอนหายใจ ถ้าขวัญล้มลงไปไม่รู้ลูกจะเป็นยังไง มือบางกุมท้องใจยังตกอยู่ที่ตาตุ่ม ตอนนี้ไม่เป็นอะไรแล้วอย่าคิดมากเลยไม่ดีต่อสุขภาพเด็กในท้อง สิทธีลูบศีรษะทุยอย่างปลอบโยนสายตาคมมองด้วยความห่วงใยและทอแสงลึกซึ้งบางอย่างทำให้ผลิขวัญต้องเบนหน้าหนีเพราะรู้สึกแก้มร้อนวูบวาบขึ้นมา เดี๋ยวฉันทำมื้อเย็นเองหล่อนนั่งพักเถอะแล้วก็ไม่ต้องออกไปรดน้ำต้นไม้จนกว่าจะคลอด ไม่เป็นไรค่ะขวัญทำได้ อย่าดื้อไม่ได้ดื้อค่ะแต่ละวันคุณสียุ่งจะตายรดน้ำต้นไม้แค่นี้ขวัญทำได้จากนี้ขวัญจะระวังตัวให้มากขึ้นค่ะ สิทธีมองหน้าคนที่บอกว่าตนเองนั้นไม่ได้ดื้อแต่รั้นละสิหญิงสาวส่ายหน้า ตามใจแต่ตอนนี้พักก่อนเถอะเดี๋ยวฉันทำอาหารเย็นเองข้าวไข่เจียวก็พอเนาะ มือเรียวบีบจมูกรั้นๆนั้นและส่งยิ้มเอ็นดูมาให้ทั้งยังลูบศีรษะหล่อนอีกรอบผลิขวัญสัมผัสได้ถึงความห่วงใยที่ส่งมาอย่างจริงใจแต่มันแฝงไปด้วยอารมณ์บางอย่างเช่นกัน 2 ทุ่มแล้วสิทธีอยู่ในชุดสูทลำลองกับเสื้อเชิ้ตสีเข้มและยีนส์เนื้อดีแบรนด์ของตนเองร่างสูงเปิดประตูห้องนอนมองคนที่นอนหันหลังอยู่บนเตียงด้วยความเป็นห่วงตั้งแต่จบมื้อเย็นสิทธีก็ให้ผลิขวัญเข้าไปพักผ่อนในห้อง คืนนี้หญิงสาวมีธุระเสียด้วยจึงไม่สามารถอยู่เป็นเพื่อนผลิขวัญได้ไม่อยากปลุกผลิขวัญเพราะเห็นว่าหล่อนเหมือนจะไม่ค่อยสบาย เลยเขียนกระดาษโน้ตแปะไว้ที่หน้าประตูเพื่อหล่อนตื่นขึ้นมาจะได้ไม่ต้องสงสัยว่าเธอไปไหน เสียงรถที่แล่นออกไปทำให้ผลิขวัญลุกขึ้นนั่ง หล่อนไม่ได้หลับอย่างที่สิทธีคิด เพียงแค่หลับตา พยายามทำใจให้สงบ สัปดาห์นี้ผลิขวัญรู้สึกแปลกๆ นมเต่งโตขึ้นมาก และหล่อนก็กลับมีความรู้สึกทางเพศ ซึ่งมันมากจนน่าตกใจ ปรึกษาแพทย์และอ่านคู่มือแม่และเด็ก ก็บอกเป็นช่วงปกติของการตั้งครรภ์ระยะนี้ สามารถมีเพศสัมพันธ์กับคุณพ่อได้ แต่อย่าหักโหม หรือรุนแรงจนเกินไป ผลีขวัญระบายลมหายใจออกมาอย่างหนักหน่วง พ่อของลูกในท้องไม่อยู่แล้ว อาการครั่นเนื้อครั่นตัวอยากมีเพศสัมพันธ์ก็ยังปะทุขึ้นมาอีก ยิ่งคิดถึงสายตาร้อนแรงของสิทธิที่ส่งมา ยิ่งทำให้หัวใจดวงน้อยของผลิขวัญหวั่นไหว เต้นรัว สมาร์ทวอชที่ข้อมือบอกเวลาเกือบ 3 นาฬิกาแล้วตอนนี้ สิทธีจ้างคนขับรถผ่านแอปพลิเคชันมาส่งที่บ้าน เพราะรู้ว่าความสามารถในการขับรถหรูตอนนี้นั้นติดลบ หญิงสาวไม่อยากเสี่ยงให้ตัวเองเป็นภัยกับเพื่อนร่วมทาง เธอขอบคุณคนขับรถและให้เงินค่าจ้างเขาไป และเพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่มีมากทำให้ร่างสูงแทบประคองตัวเองไม่อยู่ ดีที่ยังล็อกประตูรั้วกับเปิดประตูบ้านได้ด้วยความเคยชิน เจ้าลักกี้ผงกหัวมองเจ้านายสาวเพียงไม่กี่วินาทีแล้วก็นอนต่อ ตาคมมองเจ้าหมาที่ตอนนี้ยึดพื้นที่บริเวณโซฟาไปแล้ว สิทธีพาร่างสูงของตัวเองมายังห้องนอน จมูกโด่งย่นขึ้น พยายามสูดดมกลิ่นหอม ขาที่เคยก้าวไปในทิศทางของห้องน้ำแปรเปลี่ยนไปทางเตียงใหญ่ กลิ่นหอมชัดขึ้นเมื่อสิทธีเข้าใกล้ร่างสูงล้มตัวลง คว้ากลิ่นหอมนั้นมากอดไว้ สันจมูกไล้ไปตามผิวเนียนที่ส่งกลิ่นเชื้อเชิญ หูได้ยินเหมือนคนบนเตียงขัดขืน แต่เพราะกลิ่นหอมมาก จนสิทธียั้งใจไม่อยู่ บวกกับฤทธิ์แอลกอฮอล์ที่ซัดไปวันนี้ ยิ่งทำให้ทุกอย่างอยู่เหนือคำว่า สติ พี่สิ จะทำอะไรคะ ผลิขวัญร้องถามเสียงดัง แต่ดูเหมือนคนที่คร่อมหล่อนอยู่จะไม่รับรู้ กลิ่นละมุดหึ่ง จนหล่อนต้องเบือนหน้าหนี มือเรียวของสิทธีปัดป่ายไปทั่วร่าง ก่อนจับซวงเต้าคู่ใหญ่ที่เต่งตึงรับกับมือเป็นอย่างดี ผลิขวัญเผลอครางเมื่อลิ้นอุ่นเข้าครอบงำ แม้มีปราเซียลูกไม้กั้นไว้ ก็ไม่อาจคลายความเสียวสถานนี้ได้ ร่างเล็กบิดเร่าสิทธีเปรียบเหมือนภุมรีตัวร้ายที่ดอมดมดูดกลืนเกสรดอกไม้อย่างหิวโหย กลิ่นหอมรันจวนลอยฟุ้งไปทั่ว มันทำให้เธอปั่นป่วนและมีความต้องการเฉียบพลัน สัมพันธ์ทางกายกับใครเลย ด้วยงานที่ถาโถมเข้ามาครอบครัวที่ต้องจัดการ จริงๆตอนอยู่ที่ผับก็มีฟัดแม่สาวผมแดงอวบอั่นในห้องน้ำไปแล้วแต่เธอไม่เสร็จอารมณ์เลยค้างกลับบ้านยิ่งสติแตกกันไปใหญ่เมื่อได้กลิ่นหอมเย้ายวนของผลิขวัญที่ช่างสร้างความรันจวนให้เธอได้มากเหลือเกิน พี่สิเจ็บค่ะได้มากเหลือเกิน พี่สิเจ็บค่ะ ผลิขวัญสะดุ้งเพราะสิทธีกัดที่ยอดถัน ขอโทษ สิทธีเอ่ยขึ้นพยายามบังคับตัวเองให้อ่อนโยนอย่าเร่งรีบมือทั้งสองข้างของสิทธีประคองเต้าอวบไว้แน่นบีบเคล้นอย่างสนุกมือ นมใหญ่ชิบหายโคตรชอบ สิทธีสบถพลางดูดยอดถันสีชมพูผลิขวัญสะเทินอายแต่ก็ยังแอ่นอกให้สิทธีชิมรสได้อย่างสะดวกมือเรียวไต่ต่ำไปที่เนินอิ่มก่อนค่อยๆถูไถ รอกหล่อนเสียงพร่า จะเอาแล้วนะ สะโพกสวยขยับขึ้นลงไม่เร่งรีบ ค้างในตัว ผลิขวัญถอนหายใจขมวดคิ้วกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คิดได้ไม่นานดวงตาก็ปิดลงและลมหายใจเข้าออกเป็นจังหวะสม่ำเสมอ บ่งบอกว่าหล่อนเองก็คงนอนหลับฝันดีไม่ต่างกัน แสงแยงตาจนสิทธีต้องเบี่ยงหน้าหนีร่างสูงลุกขึ้นขยี้ศีรษะแรงๆเพราะยังมีอาการเมาค้างอยู่แต่เพราะลมหนาวปะทะร่างตรงๆจึงต้องห่อไหล่ สิทธีสำรวจตัวเองและรอบกายแล้วประหลาดใจเพราะนี่คือห้องนอนของเธอทั้งสภาพตอนนี้ยังเปลือยเปล่าอีก สิทธีพยายามจะประมวลผลในสมองเมื่อคืนจำได้รางๆว่าเรียกรถผ่านแอปให้ขับมาส่งปิดประตูรั้วเดินเข้าบ้าน และว่าจะอาบน้ำแต่เหมือนจะเดินเข้าห้องนอนไม่ได้ใช้ห้องน้ำข้างนอก เฮ้ยเอ้ยชิบหายแล้วกู ร่างสูงเด้งลุกจากเตียงภาพเมื่อคืนฉายชัดเป็นช็อตๆสิทธีขยี้ผมตัวเองแรงๆรีบคว้าเสื้อผ้าที่กระจัดกระจายบนพื้นมาใส่ ขายาวหยุดมองร่างเล็กที่ยืนอยู่เคาน์เตอร์ครัวนาฬิกาบอกเวลา 8 โมงเช้าดูเหมือนร่างกายจะเคยชินจึงทำให้ตื่นเวลานี้มาสักระยะแล้ว สิทธียืนนิ่งไม่ไหวติง ยังไม่รู้จะทำหน้าทำตัวอย่างไรกับสถานการณ์นี้ เมื่อคืนยอมรับว่าเมาจัด และเงียนมากเพราะแม่สาวผมแดงนั่นแท้ๆมาทำให้อยากแล้วจากไป ร่างสูงยืนคิดมากอยู่ลำพัง มองแผ่นหลังคนตัวเล็กไปพลางแต่แล้วสายตาก็ไปสะดุดกับหนังสือแม่และเด็กที่เธอเป็นผู้ซื้อให้ผลิขวัญเมื่อครั้งไปโรงพยาบาลตาคมค่อยๆเลื่อนสายตาตามตัวอักษรที่ปรากฏในหน้ากระดาษ คนท้องระยะนี้จะมีความรู้สึกทางเพศสูงขึ้นท่าที่เหมาะสมเช่นท่า Woman on Top คือท่าที่คุณแม่จะอยู่ด้านบนหรือท่า Doggy Style เพราะจะไม่มีการกดทับหน้าท้องของคุณแม่ โอ้ my god สิทธีอุทานในใจเล่มนี้ละเอียดดีเนาะ เมื่อละสายตาจากตัวหนังสือพวกนั้นก็พบกับสายตาอีหลักอีเหลือของฝ่ายตรงข้ามสิทธีเกาศีรษะแกรกๆให้เดาผลิขวัญก็คงรู้สึกไม่ต่างกันหรอกยามนี้หล่อนคงมีความรู้สึกทางเพศอีกครั้งหลังพ้น3 เดือนแรกไปแล้วเมื่อคืนหล่อนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็มีความสุขกันมาก เช้านี้มีอะไรกินหรอ สุดท้ายสิทธีก็หลุดคำพูดออกจากปากได้หลังจากพยายามขยับปากอยู่หลายหน ขนมปังไส้กรอกไข่ดาวค่ะ ขวัญไม่ได้ออกไปตลาด ผลีขวัญติดอ่างไปเลยหล่อนต้องรวบรวมแรงใจเป็นอย่างมากเพื่อจะตอบคำถามง่ายๆนั้น ไม่เป็นไรแค่นี้ก็หรูแล้วถ้าฉันจะขอกาแฟดำเข้มๆสักแก้วได้ไหม ได้ค่ะ ขอบคุณ สิทธีเดินมานั่งรอที่โซฟามือเรียวลูบขนเจ้าลักกี้ไปด้วยมันมองหญิงสาวแปลกๆดูเหมือนมันจะส่งสายตามีเลสไนมาให้สิทธีมองเจ้าหมาแสนรู้แล้วแยกเขี้ยวใส่ รู้มากจริงๆนะแกถ้าพูดได้คงด่าฉันลงมั้ง ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองไหมหรือว่าเธอร้อนตัวกันแน่แต่เหมือนเจ้าลักกี้จะสะบัดหน้าหนีเหมือนไม่อยากเสวนากับเธออีก กาแฟค่ะ ขอบคุณนะ มือใหญ่ยื่นไปรับแก้วกาแฟแต่ปลายนิ้วสัมผัสกันผลิขวัญสะดุ้งเล็กน้อยก่อนชักมือออกสิทธีกัดปากมองร่างเล็กที่เดินไปจัดการมื้อเช้าปกติเวลาเมาค้างไม่เคยปวดหัวเท่านี้มาก่อนวันนี้ปวดจนหัวแทบจะระเบิดแต่ไม่ใช่เพราะฤทธิ์แอลกอฮอล์หรอกนะ มื้อเช้าวันนี้เงียบจนเจ้าลักกี้ยังงงมันมองเจ้านายทั้งสองสลับไปมาและเหมือนสิทธีเห็นว่ามันส่ายหน้าระอาเพราะหูมันพลิกไปพลิกมาตามการสะบัดของใบหน้ามันเดินกลับไปที่ฟูกมองสิทธีคล้ายจะบอกว่า ปัญหานี้แก้เองนะมาไม่สามารถช่วยได้ หลังจากจบมื้อเช้าสิทธีอาสาล้างจานเอง ส่วนผลิขวัญก็เดินไปนำผ้าลงเครื่องสักพักหล่อนก็กลับมาพร้อมกับสิทธีล้างจานเสร็จพอดีทั้งสองยืนมองหน้ากันอยู่กลางโถงต่างไม่พูดอะไรผลิขวัญหน้าแดงลามไปถึงหูส่วนสิทธีนั้นปั้นหน้าไม่ถูกไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดี เมื่อคืนพี่เมา ไอ้เหี้ยเอ้ยประโยคที่พ่นออกมาแบบไม่ทันคิดทำเอาสิทธีแทบอยากจะตบปากตัวเอง แต่ ไม่ใช่แบบนั้นนะ ผลิขวัญขมวดคิ้วมองคนที่ลนลานจู่ๆสิทธีก็กลายเป็นคนติดอ่างไปเสียอย่างนั้น คือว่า เรื่องเมื่อคืน คราวนี้ผลิขวัญที่กัดปากตัวเองบ้างหล่อนหน้าม้อยดวงตาสับสนปนรู้สึกผิดสิทธีสายหน้าก้าวเข้าใกล้คว้าร่างเล็กมาโอบไว้หลวมๆ อย่าคิดมากอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนทำให้อารมณ์พาไปด้วย เหมือนสิทธีจะอ่านใจผลิขวัญออกหล่อนกำลังกังวลเรื่องนี้ยิ่งอ่านหนังสือแม่และเด็กยิ่งรู้สึกแย่หล่อนมีความสัมพันธ์กับพี่สาวของสามีทั้งที่ศักดิ์เพิ่งตายไปยังไม่ถึง100 วันด้วยซ้ำปล่อยให้ฮอร์โมนมีอิทธิพลเหนือความรู้สึกผิดชอบชั่วดี ขวัญไม่ได้ผิดนะห้ามคิดแบบนั้นเด็ดขาด และเป็นอีกครั้งที่สิทธีเหมือนเข้ามานั่งในใจของผลิขวัญ พี่ต่างหากที่ผิดพี่ปล่อยให้ทุกอย่างเลยเถิดแต่พี่ไม่เสียใจนะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ร่างเล็กจมอยู่ใต้อกของสิทธีอ้อมกอดกระชับขึ้นทั้งสรรพนามที่แทนตัวเองก็เปลี่ยนไป พี่ห้ามใจตัวเองไม่อยู่เองพี่ไม่มีสติพอจะหักห้ามสิ่งที่คิดได้อีกแล้ว ผลิขวัญขมวดคิ้วยังไม่เข้าใจสิ่งที่สิทธีกำลังสื่อสารหล่อนผละออกจากอกกว้างแงนหน้าขึ้น พี่จะดูแลขวัญและทำหน้าที่แทนศักดิ์เองทั้งเรื่องเลี้ยงลูกและเรื่องนี้ถึงเรื่องเมื่อคืนจะเกิดขึ้นปุบปับแต่พี่มีความสุขมากเลยรู้ไหมและพี่ก็รู้ว่าขวัญเองก็มีความสุขเหมือนกันใช่ไหม ผลิขวัญหน้าแดงเพราะมันเป็นความจริงที่หล่อนมีความสุขจนล้น เมื่อคืนหล่อนมีสติสัมปชัญญะครบถ้วน 100% รับรู้ทุกอย่างทุกการเคลื่อนไหวทุกเสียงครางเช้านี้หล่อนก็ยังคิดถึงมันแม้จะรู้สึกผิดกับสามีที่ตายไปแต่หล่อนก็ทำอะไรกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้แล้วมีแต่ต้องยอมรับมัน พี่รู้สึกดีกับขวัญนะ มือเรียวเชยคางมนขึ้นสิทธีก้มลงจนจมูกทั้งสองชิดติดกัน จากนี้พี่จะดูแลขวัญกับลูกเองนะคะ ผลิขวัญไม่ได้ตอบรับด้วยคำพูดแต่หล่อนหลับตาลงแล้วซึมซับจูบหวานที่ส่งมาให้หญิงสาวรู้สึกตัวลอยไม่ติดพื้นรู้ตัวอีกทีหล่อนก็อยู่บนเตียงแล้วเสื้อผ้าหลุดออกจากกายตอนไหนไม่รู้หล่อนตัวแดงเป็นกุ้งต้มยามสิทธีกวาดมองทั่วร่าง เมื่อคืนมันมืดเช้านี้จึงเห็นทุกอย่างชัดเจนสิทธีละเลียดชิมรสหวานของคนใต้ร่าง เบาๆนะคะ ผลิขวัญร้องบอกเพราะเมื่อคืนสิทธีเมาเลยมีบางช่วงที่ดุดันไปบ้าง พี่จะไม่ทำให้ลูกตกใจ สิทธียิ้มตาเยิ้มส่งจูบร้อนแรงอีกครั้งแล้วจากนั้นก็มีเพียงเสียงครางกระเซาขับขานไปพร้อมกับเสียงนก เจ้าลักกี้ใช้ขาปิดหูก่อนล้มตัวลงนอนคล้ายไม่ต้องการให้ใครรบกวน